ตามเราไปดู ต้องตามไปดู น้ำมันเหลือขีดเดียวครับตอนนี้จะรอดหรือไม่ฮะ อ่ะว่าไป มีน้ำมันสำรองอยู่จะได้เปิดใช้สักที เออ ไปเบิ้งแล้วบ่ <laughs> โอ้โห โอ้ my god my god โอ้พี่ไก่เก่ง กลางวันแกไม่กลัวกลัวกลางคืนนะ กลางคืนก็กลัวหมดแหละผมก็กลัว ไม่ว่าแต่แกนะ อ่ะไป ค่อยๆไป เกียร์สองอ่ะ เอาช้าดีที่สุด ขับรถใหญ่ระห่ำ ก็เห็นใจเกียร์เห็นใจรถเราด้วยนะ โอ้ยล่องแจ้งเป็นอย่างนี้นะล่องแจ้งเนาะ ล่องแจ้งไงแจ้งจางปางเหรอ ล่องแจ้งสามร้อยหกสิบองศานะลองดู อ่าใช้กล้องอินสตาไปด้วย โอ้อันนี้เป็นยังไงเนาะ ลองดูค่อยๆไป เกียร์สาม รถวิบากต้องมาลุยอย่างนี้ครับเดี๋ยวขับไม่คุ้ม ลุยครับลุย เฮ้อ ออฟโรดออฟโรด <laughs> ปะยางไม่เป็น ปะยางไม่เป็นไม่เป็นไร ฉีด ยางกันรั่วเข้าไป ยางปะอัตโนมัติ คิดว่านะยังไม่เคยปะเหมือนกันแต่อย่าให้เคยเลย ไปครับล่องแจ้งข้างหน้า ล่องแจ้งอยู่ข้างหน้า แล้วค่อยๆคืบคลานเข้าไป โอ้โห อ่ะ โอ้ไม่น่าเชื่อว่าจะมี กองทัพ มีกองทัพอยู่ในหุบเขาอย่างนั้น อ่ะ ไปดูบ้านพักนายพลวังเปาด้วยดิ อ่านายพลวังเปาก็อยู่ฝั่งเสรีนะ อยู่ฝั่งเสรีโอ้ยหุบเขาดูครับ ยังเอา อะไรมาสำหรับก่อสร้างนะ โอ้ครับดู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  เราไปทางไหนเราก็ไม่รู้นะ ไปแยกไหนวะ <laughs> ไม่มีใครให้ถามเลย ไปไหนเนี่ยไปขวาก่อนไหม ขวาก่อนนะ ฮะไปขวาก่อนขวานี่เป็นทางเก่า อันเล่นเป็นทางใหม่ มีชีวิตก็ใช้ให้คุ้ม ทางก็เป็นฉันนี้ใช่ไหม ทางก็เป็นเช่นนี้ใช่ไหม อ่ะกลางวันเราไม่กลัวกลางวัน กลางคืนเราก็ผ่านมาแล้ว เอาไป อ่ะขอให้ ช่วยเหลือเด้อ อ่า ที่เหลือได้มาดูรอย ร่องรอยอดีตเนาะ เอาเฮียเติมแรงเฮียเติมแรงไปเติมแรงไป เติมแรงไปมันกระแทก ค่อยๆไปค่อยๆหยอดไป เพราะว่าเห็นมันนี้คมยิ่งกว่ามีดนะ ไป ค่อยๆหยอดค่อยๆไป เนี่ยดินแดนในลาวครับ ดินแดนในลาว ก็ดินแดนในไทยเก่านั่นแหละ เออไปไปไป ค่อยๆไป เขาบอกมีคนเข้าออกอยู่ประจำ มีคนเที่ยวเข้าออกอยู่ ให้ดีนะเราอย่าพุ่งนะ อย่าพุ่งนะ ค่อยๆหยอดไปเรื่อย
ที่เห็นขับช้านี่เป็นทางชันนะครับ ที่เห็นในกล้องนี่เหมือนไม่ชันนะ
เฮียชักแหยง ค่อยๆเฮียค่อยๆ ค่อยๆ พี่อยากเขาไปขับ กำคัด ใช้ใช้เกียร์ลากไป ฮะ ป้ายไม่มีบอกกันเนาะ
ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์หรือกดยกนิ้วโป้ง กดแชร์เพื่อแบ่งปันให้เพื่อนๆของท่านนะครับ และกด Subscribe หรือติดตาม พร้อมกับกดสั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งให้ท่านทราบเมื่อวินดี้มีคลิปใหม่ ขอบคุณมากครับ